ผีเน่าโรงผุเพื่อไทยก้าวไกลอัดกันยับ ซัดกันนัวเนียเพื่อไทยเปิดศึกน้ำลายก้าวไกลพายัพเหน็บพิธาหน้ามือเป็นหลังมือตอนอ้อนขอให้ร่วมรัฐบาลอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาดีเรียบร้อยแต่ตอนนี้ตำหนิติเตียนรัฐบาลสารพัดว่าไม่ดีไม่เหมาะสม ระวังเป็นฝ่ายค้าน8ปีอนุสรณ์ดึงสติก้าวไกลไหนบอกสภาร่ม1ครั้ง ศูนย์เงินเสียเงินนะครับ 8.2 ล้านแล้วทำสภาร่มทำไมเจอสวนเพราะสส รัฐบาลขาดประชุมก็ต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้นะครับเหมือนกับว่าเอ๊ะ พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยซัดกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ สำหรับประชาชนอย่างผมบอกเลยครับเป็นเรื่องธรรมดาเพราะอะไรครับพรรคก้าวไกลเขาเป็นฝ่ายค้าน เขาก็ต้องตั้งคำถาม นะครับวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์นะครับในเรื่องต่างๆ นะครับและผมบอกเลยครับเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ขออย่างเดียวครับ เวลาที่ออกมาโต้กันเนี่ย เอาข้อมูลออกมาโต้กันเอาความจริงออกมาโต้กันเอาข้อมูลที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาโต้กัน นะครับไม่ใช่โต้กันแบบที่แซะกันไปแซะกันมาอันนี้ ไม่ได้นี่เลยนะครับวันนี้บอกได้เลยครับการที่ออกมาโต้กันเนี่ย ประชาชนดูอยู่ประชาชนรู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้ซัดกันมาเลยครับเอาเลยครับการนักการเมืองซัดกันเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์แต่ขอให้เป็นข้อมูลที่เอาออกมาซัดกัน นะครับเป็นข้อมูลที่เกิดประโยชน์กับประเทศชาติเกิดประโยชน์ต่อประชาชน ก้าวไกลตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรที่เกิดขึ้นนะครับ ข้อสังเกตที่เกิดขึ้นถูกต้องครับรัฐบาลก็ออกมาครับก็เอาข้อมูลเฮ้ยฉันทำแบบนี้ฉันเป็นแบบนี้มันคืออย่างนี้มันคืออย่างนี้ก็เอาออกมาเพื่อให้ประชาชนได้เป็นคนตัดสินใจ อยู่ที่วันนี้การโต้กันจะโต้กันแบบไหนก็แล้วแต่ครับ วันที่ 16 ธันวาคม 256 นายพายัพปั้นเกตเนี่ยที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงนายพิธาริมเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผลงานรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าตอนพรรคก้าวไกลอยากเป็นรัฐบาลมากราบอ้อนวอนให้พรรคเพื่อไทยร่วมรัฐบาล แตกต่างกับตอนนี้มากชนิดหน้ามือเป็นหลังมือตอนนี้อ่อนน้อมถ่อมตอนนั้นอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาดีเรียบร้อยให้สัมภาษณ์ชมว่าพรรคเพื่อไทยดีมีผลงานแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องประชาชนได้สำเร็จนำพาประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองพรรคก้าวไกลจึงมาเชิญพรรคเพื่อไทยร่วมรัฐบาล ตั้งรัฐบาลตามเจตจำนงของประชาชนแต่พรรคก้าวไกลไม่ได้มาเป็นรัฐบาลและต้องไปเป็นฝ่ายค้านก็ออกมาตำหนิติเตียนรัฐบาลเศรษฐาสารพัดว่าไม่ดีว่าไม่เหมาะสมไม่เป็นไปตามที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาก็มันจริงหรือเปล่าครับ ถามว่าตอนที่เขาร่วมรัฐบาลเขาก็เอาผลงานเก่าไงครับก็วันนี้หลังจากที่เพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยก็ผลงานที่ออกมาเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว นะครับ มันก็ชัดเจนอยู่แล้ววันนี้เขาพูดและวิเคราะห์ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มีสมองหรือเปล่าครับถามหน่อยครับคุณเป็นรัฐบาลที่มีสมองหรือเปล่าครับเนี่ย ก็ถูกต้องแล้วครับตอนที่เขาไปร่วมรัฐบาลเขาก็เอาผลงานเพราะอะไรครับเพราะคุณผลงานเก่าคุณถูกป่ะมันดีอยู่แล้วเขาจะบอกว่าโอ๊ยผลงานเก่ามันไม่ดีก็ผลงานเก่ามันดีเขาก็ต้องบอกว่าดีก็ถูกต้องแล้ว ถูกต้องหรือเปล่าครับตอนที่จะร่วมรัฐบาลเพราะคุณยังไม่ได้เป็นรัฐบาลยังไม่มีผลงานของ3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยลองถ้ามี ผลงาน3เดือนที่ผ่านมาดิ เขาก็คงต้องพูดแบบนี้ ตอนนี้เขาพูดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามวันเวลาที่เกิดขึ้นมันก็ถูกแล้ว เพราะอะไรครับ ก็ตามที่คุณแถลงนโยบายต่อรัฐสภาไว้มันไม่ตรงตามที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาไว้มันไม่ตรงตามที่คุณหาเสียงกับประชาชนไว้ คุณไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนคุณไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนคุณตบัดสัตย์ต่อประชาชนคุณหักหลังต่อประชาชนคุณทรยศประชาชนนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดนี่คือเหตุการณ์ใหม่ แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยวันนี้เมื่อถ้าย้อนไปตอนที่เป็นอดีตนะครับเป็นของ ที่นายกที่ชื่อทักษิณทำผลงานไว้อันนั้นก็ยอมรับครับก็เป็นผลงานจริงๆสร้างผลงานไว้จริงแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ครับ เหตุการณ์ตอนนี้มันคนละเหตุการณ์กันเหตุการณ์ตอนนี้มันคนละเรื่องและเขาวิพากษ์วิจารณ์ณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้หลังจากที่คุณเป็นรัฐบาลมาแล้วเนี่ยคุณรับปากกับประชาชนคุณแถลงนโยบายไปเนี่ยคุณไม่ได้ทำตามที่นโยบายที่คุณแถลงคุณไม่ได้ทำตามที่คำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนคุณไม่ได้รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนคุณตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศประชาชนหักหลังประชาชนถูกต้องหรือเปล่าครับมันก็ถูกต้องแล้วเนี่ย แล้วจะเอายังไงอีกครับรัฐบาลปัจจุบันเป็นรัฐบาลผสมมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำไม่ใช่รัฐบาลพรรคเดียวการจะทำอะไรตามนโยบายของพรรคเพื่อไทยทั้งหมดจึงไม่ได้และจำเป็นจะต้องฟังพรรคร่วมรัฐบาลอื่นด้วย ก็ถูกต้องครับ ก็ถูกต้องครับ แต่ตอนที่คุณนะเข้ามาเป็นรัฐบาลคุณ ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนคุณไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังประชาชนคุณบอกว่าไงคุณบอกว่าจะทำเศรษฐกิจให้ดีถูกต้องหรือเปล่าครับ คุณบอกว่าคุณกำลังมาแก้ไขพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเรื่องของข้ออ้างคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นรัฐบาลผสมแล้วคุณพูดทำไมคุณรับปากทำไมรับปากแล้วทำไม่ได้รับปากทำไมพูดแล้วทำไม่ได้พูดทำไมครับ แสดงว่าคุณก็กำลังหลอกประชาชนนี่คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นรัฐบาลผสมสิ่งที่คุณพูดคุณทำไม่ได้แต่คุณก็พูดออกมาถ้าว่าคุณกำลังหลอกประชาชนหรือเปล่าครับ ถูกต้องหรือเปล่าครับง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมาก นายพายัพกล่าวว่าปัญหาที่สะสมจากรัฐบาลชุดที่แล้ว 8-9 ปีก็มีอยู่มากทั้งหนี้สินทั้งเงินกู้ต่างประเทศปัญหาการส่งออกและการแข่งขัน กับต่างประเทศปัญหาเรื่องของคดีเหมืองทองปัญหาเรื่องของเรือดำน้ำยังไม่รวมถึงกลไกการบริหารราชการแผ่นดินที่ถูกวางเอาไว้แน่นหนาทั้งระบบรัฐบาลจึงจำเป็นจะต้องเข้าใจปัญหาทุกอย่างทั้งหมดอย่างรวดเร็วซึ่งเพิ่งจะผ่านมาได้3 เดือนเท่านั้นแต่รัฐบาลก็แก้ปัญหาหลายอย่างได้มากแล้วอย่าอ้างครับ อย่าอ้างครับถ้าไม่มีปัญญาที่จะเข้ามาแก้ปัญหา แล้วเข้ามาทำไมครับ อย่าอ้างว่า3 เดือนครับ นะ อย่าอ้างว่าเพิ่งเข้ามาได้3 เดือนครับเพราะคุณเสือกเข้ามาเอง นะ คุณเข้ามาตามกลไกที่ไม่ถูกต้อง คุณเข้ามาไม่ได้เป็นไปตามฉันทามติของประชาชนเพราะฉะนั้นอย่าอ้างเรื่องเพิ่งจะเข้ามาได้3 เดือน เขาบอกว่านายกรัฐมนตรีที่ออกเดินสายทั้งในและ ในประเทศและต่างประเทศเพื่อรับทราบปัญหาและหาทางแก้ไขโดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจปากท้องประชาชนรัฐบาลมุ่งลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และขยายโอกาสให้กับประชาชนพยายามแก้ปัญหาหนี้สินทั้งระบบเร่งปราบยาเสพติดอย่างเด็ดขาดแต่ก็ยังต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง เพื่อให้ทุกอย่างลงตัวกว่านี้เชื่อว่ารัฐบาลจะนำนโยบายต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนออกมาขับเคลื่อนได้โดยเร็วส่วนโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาทขณะนี้คืบหน้าไปมากรัฐบาลได้ส่งเรื่องถึงสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อพิจารณาแล้วคาดว่าในเดือนพฤษภาคมปี 67 นี้คงเริ่มโครงการได้ก็ต้องบอกว่านโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตถ้าคิดนโยบายมาอย่างดีไม่ได้คิดมาแบบชุ่ยๆเวลาลงมือทำก็คงไม่เจอปัญหา จริงหรือเปล่าครับ คุณต้องยอมรับสิครับว่านโยบายคุณคิดมาแบบชุ่ยๆคุณถึงต้องเจอปัญหา ทุกอย่างตอนนี้ไงรัฐบาลเพิ่งเข้ามาทำงานได้เพียง3 เดือนคุณพิธาควรจะใจเย็นๆและขอให้เชื่อว่าคนไทยทุกฝ่ายล้วนแต่เป็นห่วงประเทศ ทุกฝ่ายล้วนเป็นห่วงประเทศชาติบ้านเมืองประชาชนกันทั้งนั้นรัฐบาลเร่งทำงานในทุกด้านแต่ อย่า พยายามวิพากษ์วิจารณ์เพียงเพราะหวังประโยชน์ทางการเมืองฝ่ายเดียวมากจนเกินไปไม่เช่นนั้นพรรคก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้าน8 ปีนายพายัพกล่าว ไม่ต้องห่วงครับประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจเองคุณมีหน้าที่ทำงานก็ทำไปฝ่ายค้านเขามีหน้าที่ตรวจสอบเขาก็ตรวจสอบไปมีหน้าที่ตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านถูกแล้วนะครับก็ลองดูครับว่าจะเป็นฝ่ายค้าน8 ปีหรือว่ารัฐบาลเพื่อไทยครั้งหน้า จะมีสสต่ำ10แค่นั้นเองครับ กูสั่งให้มึงแสดงตนด้านนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีเหตุการณ์สภาร่มเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมระหว่างการลงมติพิจารณาร่างบังคับ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรจนต้องสั่งปิดประชุมโดยมีผู้ลงมติ 228 คน ไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสมาชิกที่ปฏิบัติหน้าที่ว่าสมาชิกของพรรคก้าวไกลเคยกล่าวเอาไว้ว่าสภาร่มหนึ่งครั้งมูลค่าความเสียหายประมาณ 8,291,945 บาททำประเทศเสียหายทำประชาชนเสียโอกาสเหตุการณ์สภาร่มเมื่อวันที่ 13 ธันวานั้นในขั้นตอนของการแสดงตนเป็นองค์ประชุมก่อนลงมติร่างบังคับ ข้อบังคับดังกล่าวมีสสพรรคก้าวไกลแสดงตน 92 คนไม่แสดงตน 56 คนแต่พอถึงขั้นตอนการลงมติห่างจากการขั้นตอนแสดงตนที่องค์ประชุม 2 นาทีพบว่าเหลือสสพรรคก้าวไกลลงมติแค่ 2 คนจาก 92 คนที่แสดงตน <coughs> ก็ถูกต้องนะครับ ถ้าวันนี้พรรคก้าวไกลไม่ทำอย่างนี้ ประชาชนจะรู้หรือครับว่ามีสสชั่วๆสสเร็วๆนะครับที่เอาเปรียบประชาชน ไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองไม่รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองและเป็นสสฝ่ายรัฐบาลด้วย ถ้าพรรคก้าวไกลไม่ทำแบบนี้จะรู้นะครับและวันนี้ที่บอกว่าที่มันเสียหายจริงครับเสียหายแต่คนที่ทำให้เสียหายคือฝ่ายรัฐบาล นะครับ คุณอนุสรณ์จำได้หรือเปล่าครับพรรคเพื่อไทยเคยพูดเอาไว้ว่าหน้าที่นะครับควบคุมองค์ประชุมคือหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลและตอนนี้คุณเป็นฝ่ายรัฐบาลแล้วจะมาโทษอะไรครับพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลทำแบบนี้ถูกแล้วครับทำให้ประชาชนเปิดหูเปิดตาว่ามีสสชั่วๆสสเร็วๆนะครับที่นะครับเบียดบังนะครับ ประชาชนอยู่ ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองไม่เรียกสสชั่วๆไม่เรียกสสเร็วๆแล้วจะเรียกสสอะไรครับ คำถามคือถ้าเป็นสสพรรคอื่นอยู่ในห้องประชุมสภาแล้วไม่แสดงตนหรืออยู่แสดงตนในห้องประชุมสภาแต่ไม่ลงมติคงโดนสารพัดแฮชแท็กปั่นขึ้นมาจากกองเชียร์บางฝ่ายว่ากูสั่งให้มึงแสดงตนกูสั่งให้มึงลงมติไม่อยากลงมติลาออกไปแต่พอเป็นพรรคก้าวไกลทำคมกุลนี้กับยกย่องก็ถูกต้องแล้วนะครับ ก็เขาเป็นฝ่ายค้านนะครับ เขาก็ทำถูกแล้วคุณเป็นรัฐบาลหน้าที่คุณคืออะไรแสดงว่าคุณอนุสรณ์นี่ยังไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองเลยครับ ยังไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองเลยครับถ้ายังไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองลาออกไปครับอย่ามาเป็นสสครับ นายอนุสรณ์กล่าวว่าการขอนับองค์ประชุมพร่ำเพรื่อการอยู่ในห้องประชุมสภาแต่ไม่แสดงตนหรืออยู่แสดงตนแต่ไม่ลงมติเจตนาชัดว่าต้องทำให้สภาร่มหรือไม่ตกลงที่เคยบอกว่าสภาร่มหนึ่งครั้งสูญเสียเงินฝ่า8ล้านบาทถ้าฝ่ายตัวเองเป็นคนทำสภาร่มเสียเองไม่เป็นไรแล้วหรือเสียหายเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรหรือตนเชื่อว่าจากนี้สสรัฐบาลต้องการสูงตั้งตนอยู่ในความพร้อมขั้นสูงสุดตลอดเวลาอย่าโทษคนอื่นครับคนที่ทำให้สภาร่มคือฝ่ายรัฐบาล เพราะสสฝ่ายรัฐบาลไม่เข้าประชุมสภาไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่นี่คือที่ทำให้สภาร่มอย่าไปโทษคนอื่นครับนะอย่าหน้าด้านขนาดนั้น การทำสภาร่มอาจเป็นเรื่องสะใจของคนบางคนบางพรรคที่ทำให้สภาร่มได้แต่ถ้าเราดึงสติแล้วถอยกลับมายึดประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญไม่มีใครได้ประโยชน์หรือมีแต่เสียโอกาสนายอนุสรณ์กล่าวก็ถูกต้องนะครับถ้าวันนี้นะครับสสฝ่ายรัฐบาลนะครับมีสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่มีสำนึกในการรับผิดชอบในหน้าที่ นะครับ คิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนก็ต้องเข้าประชุมสภาให้ครบสิครับ314เสียงเยอะแยะมากมายไม่ต้องไปโทษคนอื่นด้านนางสาวภัคกมลหนุนอนันต์รองโฆษกพรรคก้าวไกลตอบโต้ว่านายอนุสรณ์มีโจทย์คณิตศาสตร์ง่ายๆที่เด็กประถมปลายน่าจะตอบได้คือกึ่งหนึ่งขององค์ประชุมสภา500คนที่ทำให้สภาร่ม ไม่ล่มเท่ากับ250พรรคก้าวไกลมีสสทั้งสภาประมาณ150มีจำนวนสสจากพรรคซีกรัฐบาลเกิน300หากสภาร่มต้องถามกลับนะครับไปว่ารัฐบาลว่าตกลงแล้วที่สภาร่มเป็นเพราะสสก้าวไกลล่มสภาหรือเพราะสสฝ่ายรัฐบาลขาดประชุมกันแน่อันนี้คือตรงประเด็นสสฝ่ายรัฐบาลไม่เข้าประชุมสภาขาดประชุมสภาถึงทำให้สภาร่มไม่เกี่ยวกับสสพรรคก้าวไกลจะออกเสียงหรือไม่ออกเสียงผมถามหน่อยเถอะครับตรรกะง่ายๆเลยเด็กประถมก็ตอบได้วันนี้พรรคก้าวไกลไม่มีใครลงมติเลยไม่มีการยกมือเลยไม่มีอะไรเลยแต่สสฝ่ายรัฐบาลมีอยู่314เสียงยังไงสภาก็ไม่ล่มถูกต้องหรือเปล่าครับอย่ามาอ้างครับนะอย่าหน้าด้านครับสสฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะคุณอนุสรณ์เนี่ยรู้สึกว่าจะหน้าด้านเกินนะกลัวไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีเหรอครับ โต้สภาร่มเพราะสสฝ่ายรัฐบาลนางสาวภัคกมลกล่าวว่าแน่นอนว่าหน้าที่ในการเข้าประชุมสภาเป็นหน้าที่ของสสทุกคนและพรรคก้าวไกลก็ได้ทำหน้าที่นั้นอย่างไม่ขาดตกบกพร่องมาตลอดในวันที่13ธันวาที่เกิดเหตุการณ์สภาร่มนั้น เกิดขึ้นในการลงมติรับหลักการร่างบังคับสภาก้าวหน้าที่พรรคก้าวไกลเสนอเพื่อผลักดันประเด็นที่ก้าวหน้าหลายประการอาทิตัดกลไกที่ทำให้การพิจารณากฎหมายล่าช้าโดยไม่จำเป็นเพิ่มกระทู้การถามสดนายกรัฐมนตรีให้มีการถ่ายทอดสดการประชุมกรรมาธิการโดยเปิดเผยซึ่งประเด็นเหล่านี้เป็นการผลักดันความก้าวหน้าของสภาในภาพรวมไม่ใช่แค่ประเด็นของพรรคก้าวไกลนี่แหละครับ แต่การที่สสคว่ำเนี่ยเป็นเพราะว่านะครับกลัวการเปิดเผยในการประชุมกรรมาธิการหรือเปล่า นอกจากนี้สิ่งที่เกิดขึ้นน่าเสียดายในวันนั้นสสพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคกับมุ่งสกัดสิ่งที่เรานำเสนอพรรคก้าวไกลจึงจำเป็นจะต้องใช้สิทธิ์ไม่แสดงตนในขั้นตอนลงมติรับหลักการทำให้เห็นว่าแม้จะเป็นวันพุธแรกที่เปิดสมัยประชุมสภาแต่จำนวนสสรัฐบาลก็ยังไม่เพียงพอที่จะรักษาองค์ประชุมได้ นางสาวภัคกมลกล่าวต่อว่าวาระการพิจารณาร่างบังคับดังกล่าวเป็นวาระพิเศษมาเรื่องสุดท้ายของวันแม้จะเป็นตาบาปของวิปรัฐบาลว่าไม่สามารถควบคุมองค์ประชุมจนสภาร่มตั้งแต่วันแรกแต่ก็ไม่กระทบกับวาระพิจารณาเรื่องอื่นๆที่ยังไม่มีต่อคิวพิจารณาในวันนั้นอีกทั้งในวันพฤหัสที่ 14 ธันวาคมก็มีการพิจารณาร่างกฎหมายของประชาชนพรรคก้าวไกลให้ความร่วมมืออยู่ตลอดการประชุมถึงแม้ว่าลำพัง จำนวนองค์ประชุมของสสรัฐบาลไม่เพียงพอให้สภาร่มก็ตามนะครับถูกต้องไหมฮะการที่บอกได้เลยครับว่าเมื่อวันที่ 13 ที่พรรคก้าวไกลทำเพื่อต้องการเปิดหูเปิดตาประชาชนเพราะมันเป็นสุดท้ายแล้วและมันไม่มีอะไรต้องพิจารณาแล้วนะครับก็ให้มันล่มไปเลยเพื่ออะไรครับเพื่อเปิดโปงไงว่ามันมีสสชั่วๆสสเร็วๆนะครับที่ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่อยู่ในสภาด้วยนะครับแล้วไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องถูกต้องป่ะครับ ไม่รู้ว่าดิฉันจำแม่นเกินไปหรือใครบางคนความจำเสื่อมก่อนเวลาก็ไม่ทราบแต่ในชุดสภาที่แล้วในสมัยที่พรรคแกนนำรัฐบาลตอนนี้ยังเป็นฝ่ายค้านอยู่ท่านชอบพูดอยู่เสมอว่าหน้าที่ในการรักษาองค์ประชุมเป็นของรัฐบาลแต่ไฉนผ่านมาไม่ถึงปีหน้าที่รักษาองค์ประชุมกลายเป็นของพรรค องค์ประชุมกลายเป็นของพรรคฝ่ายค้าน นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนางสาวภคมลกล่าวต่อว่าพรรคก้าวไกลเรายืนยันถ้าสิ่งที่พิจารณาในสภาเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและสสทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ที่สุดเราไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้สภาร่มและถ้าสสรัฐบาลมาประชุมโดยพร้อมเพรียงกันตามหน้าที่ของสสพึงกระทำลำพังพรรคก้าวไกล150เสียงไม่สามารถทำสภาร่มได้ ก็บอกแล้วไงครับว่าสภาร่มหรือไม่ร่มเนี่ย ถ้าเพียงแค่สสฝ่ายรัฐบาลมีจิตสำนึกในการทำหน้าที่มีจิตสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่แค่นี้สภาก็ไม่ล่มแล้วถ้าไม่มีสสชั่วๆสสเร็วๆที่ไม่มีจิตสำนึกในการทำหน้าที่ที่ไม่มีจิตสำนึกในการที่จะปฏิบัติหน้าที่เนี่ย สภาก็ไม่ล่มครับ แค่นี้เองครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับที่ต้องออกมาดิ้นออกมาแก้ตัวออกมาพูดสารพัดนี่เพราะอะไรครับเพราะตอนนี้ประชาชนกำลังหูตาสว่างประชาชนกำลังรู้ว่าเฮ้ยพรรคก้าวไกลเนี่ยกำลังเปิดให้ประชาชนรู้ว่ามีสสชั่วๆสสเร็วๆนะครับที่เอาเปรียบประชาชน ไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ไม่ยอมทำตามหน้าที่ไม่ยอมเข้าประชุมสภาตัวเองก็เลยต้องดิ้น เพราะเป็นพรรคพวกของฝ่ายตัวเองเยอะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง